เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นกระแสมากๆเลยในช่วงที่ผ่านมา ทั้งความคาดหวังอะไรต่างๆ ทั้งการที่มีคำถามอะไรมากมายตามมานะครับ ว่าของมันต้องมีจริงหรือเปล่า หรือไม่ต้องมีก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทั้งหมดเลย สวัสดีครับ ผมศักดิ์ครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องรองเท้าแข่งขันคู่ใหม่ล่าสุดนะครับ Nike ZoomX Streakfly ครับ
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder.
เบามากๆเลย สำหรับ Nike ZoomX Streakfly รองเท้าวิ่งแข่งที่เบาที่สุดนะครับ เราเน้นความเร็ว เน้นความเร็วนะ โดยเฉพาะในระยะ 1 กิโลเมตรถึง 10 กิโลเมตรนะครับ ผมเน้นย้ำที่ 1 กิโลเมตรถึงประมาณสักไม่เกิน 5 กิโลเมตรแล้วกันนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้นะฮะ ZoomX Streakfly โอ้ คอร์ดยาวครับวันนี้3 โลแรกก็คู่นี้นะครับ alphafly next% 2 3 โลถัดมาเป็นคู่นี้ เหนื่อยกำลังดีเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นตัว Streakfly นะ เบาหวิวเลย ตัว ZoomX Streakfly นะครับ ที่จะมา review กันในวันนี้ ตอนนี้มาทดสอบประสิทธิภาพกันก่อนว่า จะเป็นยังไงนะในการวิ่ง รอบสุดท้ายแล้วครับ จะ9 โลละ เบามาก รอบขาแบบ ทำได้แบบจัดๆมากๆเลยนะครับ ขึ้นไปแบบ190ได้สบายมากๆตัวรอบขานะ เหมาะกับการฝึกฝนความแข็งแกร่งนะครับในระยะสั้นๆแล้วก็การแข่งขันในระยะสั้นๆเหมือนรองเท้าตะปูอะแต่ไปวิ่งถนนได้ แบบนั้นดีกว่า100 เมตร วันนี้ก็เอารองเท้ามา หลายคู่เลยนะ next percent นะครับ Dragonfly ก็ Alphafly แล้วก็คู่นี้ Streakfly ผ่านไป ด้วยกัน 3 กิโลเมตรแรกนะครับ performance ก็ เรียกได้ว่าจัดจ้านในเรื่องของรอบขา แล้วก็เรื่องของระยะก้าวนะครับทำได้ง่ายมาก upper ข้างบนทั้งหมดนะฮะระบายอากาศได้ดีมาก แบบเบามากสบายสุดๆนะครับ แล้วก็หน้าเท้าค่อนข้างกว้างสำหรับคนที่เท้าแบนเท้าล้มก็คือใส่ได้ นะครับ หน้าผ้าก็มีการให้ตัวนิดหน่อยได้ดีอยู่นะครับ ส่วนที่ผมชอบมากๆเลยก็คือลิ้นตัวนี้เนี่ย มันจะ ใส่ง่ายนะฮะ มันจะหักขึ้นมาได้นิดนึง เมื่อเราเปิดรองเท้าออกแบบนี้ เสร็จแล้วมันก็จะเหมือนพับขึ้นมาได้นิดนึง ทำให้มันใส่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ แยกแฉกตัวนี้ให้ ทำให้ตัวการใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ไปขัดกับตัว ข้อเท้าของเรานะ ส่วนการมัดเชือกเมื่อกี้คือมัดทบเดียวเลยไม่หลุดนะครับ เมื่อกี้มัดทบเดียวนะ เนี่ยมัดทบเดียวนะครับ ไม่ได้สองทบเลย ไม่หลุดนะครับ ดีมากๆเลยนะ ส่วนด้านหลังนะครับโครงสร้างค่อนข้างแข็งแรงเลย ตัวนี้ มั่นคงดี วิ่งไปก็ถือว่ายึดเกาะดี แต่ว่าวันนี้มาวิ่งที่สนามส้มใช่ไหมสนามส้มมันก็คือ มันก็จะส้มๆหน่อย แล้วก็มันจะหนึบหนึบหนืดหนืดนวงนวงนะครับ มันเลยทำให้มันจะช้าลงนิดนึง แต่การทำความเร็วเนี่ย ง่ายมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มี carbon plate นะครับ แต่ก็มีความรู้สึกได้ถึงตัว carbon shank ที่เป็น แผ่นเพจเล็กๆ อยู่ตรงกลางตัวนี้ที่ดันอุ้งเท้าอยู่นะให้มันมีการเด้งขึ้นนิดหน่อยนะครับ ส่วนเรื่องของประสิทธิภาพที่จะไปเทียบกับรองเท้า racing คู่อื่น ตัวนี้ขอบอกเลยนะครับว่า ห้ามไปเทียบกันเลย คือมันเทียบกันไม่ได้เลย เราไม่พูดถึงการเทียบกัน ระหว่างตัว Vaporfly กับ Alphafly นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รองเท้าที่มาทดแทนกัน นะมันเป็นอีก pillar หนึ่งเลยนะครับ มันเป็นอีกแท่งหนึ่งเลยหรือว่าแท่งนี้คือกลุ่มแข่งขันของระยะไกลมากอย่าง 10 โลขึ้นไปจนถึงมาราธอนหรือว่า ultra นะครับ ตัวเนี้ย pillar ใหม่ขึ้นมา มันก็คือเอาไว้สำหรับการแข่งขันในระยะที่สั้นลงมา จาก 10 ลงมาถึงแบบ 400 หรือว่า 1,000 ที่ถนนนะครับ ที่ถนน เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบกันจริงๆ น่าจะต้องเปรียบเทียบกับคู่นี้มากกว่า ซึ่ง feeling 2คู่เนี้ย ที่ผมใช้มาก็คือเหมือนกันเลย การลงเท้าการวิ่งรอบขา อะไรทุกอย่างเหมือนกัน คือถ้าเกิดว่าวิ่งแข่งในสนามส้ม หรือว่าลงคอร์ดในสนามส้มแบบเนี้ย ผมใช้ตัว นี้ดีกว่า ใช่ไหม Dragonfly ดีกว่า แต่อีกทางเลือกใหม่ก็คือว่าในกรณีที่เพื่อนๆ อยากจะได้ feeling เหมือนกับการวิ่ง ในลู่วิ่งแบบใช้รองเท้าสไปค์เบาๆดีดๆนะครับแล้วก็ใช้กำลังขาของเราซะส่วนใหญ่นะสำหรับตัวนี้ ตอบโจทย์มากๆในการวิ่งระยะสั้นๆนะครับในการฝึกฝนด้วยทั้งในการลงคอร์ดยาวคอร์ดสั้นคอร์ดยาวที่ถนนนะครับแล้วก็การ วิ่ง ระยะ 5K 10K หรือว่า 3K ในการแข่งขัน fun run สั้นๆนะหวดเร็วๆ
ฝึกซ้อมที่ระยะ 3,000 เมตร 3 รอบ ด้วยรองเท้า 3 คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยจะเป็น Vaporfly Next Percent 2 นะฮะ COG ตัวนั้นเนี่ยผมใส่บ่อยมากๆเลยในการวิ่งทั้ง marathon แล้วก็ half marathon ในการแข่งขัน แล้วก็การฝึกซ้อมต่างๆ ใช้ทุก session เลย คือรองเท้าอย่าง Next Percent 2 เนี่ยมันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะครอบคลุม แล้วก็เป็นรองเท้าที่แบบสารพัดประโยชน์มากกว่ารองเท้า คู่อื่นๆในชั้นนี้ทั้งหมดนะครับในการฝึกซ้อม คือถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย Next Percent 2 ก็คือตอบได้ทุกโจทย์สำหรับการแข่งขันการซ้อมการอะไร แต่ Next Percent 2 จริง เราไม่สามารถที่จะใช้ เยอะได้ขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่าง เราก็จะต้องฝึกกล้ามเนื้อรูปแบบอื่น ๆ หรือว่ามีระยะก้าวมีการฝึกความแข็งแรง มีการฝึกeasy อะไรต่างๆ ที่แยกออกไปรองเท้าเราจึงจะต้องมีนะฮะจะต้องมีจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะผมว่าน่าจะเป็น Next Percent 2 นะครับ คู่ที่ 2 ก็คือในระยะ 3,000 เมตรเนี่ย ผมเลือกใช้ตัว alphafly next% นะครับ ซึ่งเป็นรองเท้าที่ เอาไว้สำหรับการแข่งขันในระยะ marathon แล้วก็ half marathon ในช่วงนี้ของผม นะเป็นรองเท้าแข่งขันจริงๆ ก็คือ Alphafly คือชอบมาก พอเปลี่ยนจาก next percent ไปเป็น Alphafly ปุ๊บ Alphafly ก็คือ มันดีกว่า มันดีกว่า มันทำความเร็วได้ง่ายกว่านะครับ ระยะก้าวก็ดีกว่า ในความพยายามที่เท่าๆกันในวันนี้ ผมก็รู้สึกว่า 2 คู่นี้ มันมีความแตกต่างกันอยู่ด้วยตัวของมันเอง แต่ผมให้สบายแล้วก็ให้ไปได้ไกลๆ แล้วก็ วิ่งสนุกกว่า ผมให้ Alphafly นะครับ
ตอนนี้ผมวิ่งไปแล้ว 6 กิโลนะ เป็นคอร์ดยาว 3,000 นะครับ 3,000 2 รอบแล้ว แต่ไปเป็น รอบที่ 3 ครับ
คราวนี้มาคู่ที่ 3 คู่ที่ 3 ซึ่งขาเนี่ยมันก็ล้าแล้วประมาณหนึ่งก็เป็นความตั้งใจนะในวันนี้ที่แบบอยากจะลองใน pace ที่ไม่เร็วมาก อย่างเช่น 4 ต้นๆนะครับ 4 ต้นๆของผมเนี่ยถือว่ายังไม่ได้เร็วมากแต่มันเร็วแล้วนะสำหรับผมก็คือความพยายามประมาณโซน 3 โซน 4 แล้วนะครับเป็น tempo แล้ว แต่เราล้าด้วยแล้วก็ร้อนด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ใส่รองเท้าคู่นี้ ใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ออกไปวิ่งวิ่งเลย โอ้ถ้าดูกราฟ cadence นะจะเห็นชัดเลย รอบขาต่างกันลิบลับเลย ไปถึง 200 ได้เลย 190 200 สบายเลย ผมก็วิ่งไปแล้วก็เฮ้ยทำไมมันเบาสบายจัง ตอนแรกมันยังไม่เหนื่อยใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันเบาสบายจังไปโอ้โหดีเลยดีเลย เป็นอะไรที่ความรู้สึกที่ เฮ้ย
ทำรอบขาได้ง่ายทำรอบขาได้ง่าย ทีนี้พอมันผ่านไปประมาณสัก 1 กิโลถึง 2 กิโลนะครับ ประมาณนี้ครึ่งทางนะครับ ซึ่งใช้ความพยายามประมาณสัก half marathon หรือ marathon ซึ่งอยู่ที่โซน 4 แล้วนะ โซน 3 โซน 4 แล้ว heart rate นี่160 170 แล้วนะครับ รองเท้าคู่นี้มันก็ไม่ได้ช่วยนะ คือมันไม่ได้ช่วยเด้งอ่ะ มันไม่ได้มีคาร์บอน ไม่ได้มีอะไร ก็ดิบๆเลย racing flat ไง ดิบๆเลย ไปแบบดิบๆเลยนะครับ ขานี่ก็เริ่มล้าล้า เพราะว่าเราก้าวยาวแล้วก็ก้าวเร็วใช่ไหมเออ มันก็เริ่มล้าเริ่มล้า ทีนี้ก็เลยใช้สูตรแบบเตะขารอ เตะขารอนะครับ เพิ่ม cadence เข้าไป เพิ่ม cadence เข้าไป แล้วก็ระยะก้าวสั้นลง เออโอเค มันก็ฟื้นกลับมาได้ ร่างกายก็ฟื้นกลับมาได้นะครับ cadence ก็อาจจะขึ้นก็ไม่ไหวแล้ว มันก็เหนื่อย คราวนี้ก็ลองสลับมาเป็น cadence ช้าแล้วก็ก้าวยาวๆ มันก็ช่วยได้ คือรองเท้าคือมันแต่งได้อะมันปรับแต่งได้ตลอด เพราะว่ารองเท้ามันไม่เป็นภาระ ท่วงท่าอะไรต่างๆ ในการวิ่งในวันนี้ในรอบที่3นะครับใน 3,000 เมตร มันก็เลยปรับไปตลอดเลย
โอ้ 407 ครับ จบแล้ว เย้ เวลาในการฝึกซ้อมทั้งหมด 37 นาทีนะครับ ก็ 9 กิโลเมตร ที่ pace tempo เดี๋ยวพักก่อน
วิ่งแบบไม่เหมือนเดิมเลยทั้ง 3,000 เนี่ยคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าเออถ้าเกิด cadence ช้าเร็วก้าวยาวก้าวสั้น หรืออะไรมันจะรู้สึกยังไง แต่ความรู้สึกในรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ แต่มันยังไปต่อได้ เพราะฉะนั้นข้อดีจริงๆของรองเท้าที่เบาสำหรับในระยะแข่งขันแบบ 3,000 5,000 เอออาจจะยังไม่ถึง 10,000 หรอกสำหรับผม ผมคงไม่ใช้อะผมคงใช้คู่อื่นสำหรับ 10,000 นะครับ ตัวเนี้ย 3,000 5,000 ผมว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ความพยายามแบบสูงๆ เช่นโซน 5 โซน 4 โซน 5 แล้วเราเปิดแรงจะเป็นสายเปิดแรงสายวิ่งแบบแข่งกันอะ เสร็จแล้วผ่านไป 3 โล สมมุตินะ ผ่านไป 3 โลแล้วรู้สึกเหนื่อย รองเท้าคู่นี้เราเตะขารอ เตะขารอ
คือถ้าเกิดว่าเทียบกันเนี่ยระหว่างรองเท้าคู่เนี้ย กับรองเท้าคู่เนี้ยถ้าคนขาแบบแข็งๆแรงๆจริงๆอ่ะแล้วเรื่องของน้ำหนักรองเท้ามีผลมากๆสำหรับเขานะครับรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันจะมีข้อดี นะประสิทธิภาพข้อหนึ่งเลยที่สำคัญก็คือ เรื่องของความเบา ความเบามันมีประโยชน์อะไรนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้ผมวิ่งไปที่เพจ4ต้นๆในวันที่ร้อนขนาด30 องศาแบบนี้นะครับ ขาเนี่ยมันต้องล้าแล้ว เวลาเราใช้รองเท้าหนักๆมันก็จะรอบขามันก็จะตกเพราะว่าขาเรามันล้าใช่ไหมครับไม่ได้มีความหน่วงเท้าตรงนั้นเลย ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแต่เรารักษารอบขารักษาระยะก้าวแล้วก็พยายามวิ่ง ปรับเป็นเขาเรียกว่าเตะขารอนะครับถ้าภาษาแข่งขันก็คือเตะขารอ มันเหนื่อยไงมันเหนื่อยถึงจุดสูงสุดแล้วแต่ว่าการก้าวเนี่ยมันไม่มีแรงแล้วแต่เราสามารถที่จะปรับมาเป็นรอบขาเร็วได้เพื่อนๆที่มีทักษะในการวิ่งแข่งประมาณ 10K 5K ก็จะรู้ว่า เดี๋ยวพอ เราแรงจะหมดแล้วเนี่ยเราเตะขารอ จังหวะเตะขารอเนี่ยของรองเท้าคู่เนี่ย มันช่วยได้เยอะมากๆเลยเพราะมันเบา ความเบาเนี่ยมันช่วยได้เยอะคือแรงเรามันกลับมาเลยนะพอปรับรอบขามาเร็วๆรอ ซอยขารอนะครับความเร็วเพชรมันอาจจะตกลงนิดนึงนะเพราะว่าเราระยะก้าวมันสั้นลงแต่รอบขามันมาทดแทนเพราะว่ามันเบา เสร็จพอเราแรงเรากลับมาเฮือกอีกเฮือกหนึ่งนะครับเราไปต่อมันก็ไปต่อได้นะ ถามว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตรองเท้าคู่นี้นะครับตัว Streakfly เนี่ยเขาจะใส่คาร์บอนมาเต็มแผ่นแล้วมันจะมีปัญหาอะไรไหม ผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ มันก็น่าจะช่วยให้การดีดเด้งเนี่ยมันสูงขึ้นกว่านี้นะครับหรือว่าน้ำหนักมันก็อาจจะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย
เอามาคุยเรื่องของ design นะครับหยิบออกมาจากกล่องนะครับความรู้สึกตอนหยิบออกมาจากกล่องก็คือรองเท้าคู่นี้สวยมาก คือเรื่องของการออกแบบนะครับโดยรวมภาพรวม จัดว่าสวยดีมากทั้งเรื่องสีสันแล้วก็วัสดุแล้วก็สวดทรง เส้นสายทุกอย่างองค์ประกอบของการออกแบบสวยทำให้การที่รองเท้ามันสวยเนี่ยเราก็อยากจะออกไปวิ่ง มากขึ้น อันนี้เป็นความคิดแรกที่หยิบขึ้นมาแล้วก็รู้สึกนะครับก็คือเฮ้ยอยากเข้าไปใส่วิ่งอ่ะอยากลองอ่ะอยากลองดูเรามาเริ่มไล่กันดูตั้งแต่ตรงส่วนของ upper นะครับเขาเรียกว่าเป็นวัสดุเป็น engineer mesh เหมือนเดิมนะครับแต่มีการถักทอที่บางเป็นพิเศษแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับแต่ยังให้การรองรับนะครับที่จำเป็นในการแข่งขันทั้งความกระชับแล้วก็ความ เขาเรียกว่าอะไร การหายใจของเท้านะ breathable นะครับดีมากๆนะผมรู้สึกว่านี่แหละมันคือ จุดเด่นจริงๆของตัว Engineer Mesh ของ Nike นะครับในรุ่นหลังๆทั้งตัว Alphafly ที่เป็น Atomknit แล้วก็เป็น Vaporfly Next Percent 2 มาจนถึงคู่นี้ก็คือ Streakfly นะครับเป็นรองเท้าที่รู้สึกว่าใส่แล้วมันเบาสบายไม่พอแต่เท้ามันแห้งสบายไปด้วยตลอดเวลาแถมยังมีการให้ตัวแล้วก็มีความกระชับที่ดีมากๆความรู้สึกสวมใส่ด้านบนรู้สึกดีมากๆนะครับสำหรับ design ตัวนี้ เส้นสายอะไรต่างๆนะครับของการออกแบบมันจะ คล้ายกันกับตัว Next Percent 2 นะคล้ายกันก็คือตัว เชือกเนี่ยมันจะเอียงๆไปด้านนี้หน่อยหนึ่งส่วนส้นเท้าโอเคมีความ เฉียบคมของการออกแบบด้านบนตรงนี้ตอนแรกผมจับดูผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมัน จะบาดเท้าหรือเปล่า <laughs> มันจะบาดข้อเท้าหรือเปล่านะครับแต่ไม่นะไม่นะวันนี้ใส่แบบถุงเท้าแบบโนโชด้วยนะครับมันก็มีจังหวะที่มันโดนขอบตรงนี้บ้างแต่ว่าไม่ได้มีการระคายเคืองหรืออะไรเลยนะก็สบายๆนะครับสำหรับการสวมใส่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เฉียบคมมากนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นเส้นสายที่ลงตัวมากๆ ตรงส้นเท้าสวยนะผมชอบตรงส้นเท้าตรงนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บกระชับดี ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าผมลดไซส์มาด้วย มาตรงกลางนะครับ ก็คือ midsole แน่นอนอยู่แล้ว Zoom X นะครับ เขียนไว้อยู่ตรงนี้ Zoom X เนี่ยเป็นโฟมที่ดีที่สุดในตอนนี้ของ Nike นะครับ ทั้งเรื่องของความดีดเด้ง ความนุ่ม ความเบานะฮะแล้วก็การ energy return นะครับ การคืนกลับมาให้ของพลังงานเวลาที่มันเราลงเท้าไปแล้ววิ่งไป มันก็นุ่มดีสบายรวมไปถึงช่วยในการเด้งด้วยนิดหน่อยนะครับทำให้มันสบายๆ เวลาเราวิ่งสาวขาแบบยาวๆนะฮะโฟมตัวนี้มันก็จะช่วยรองรับได้ มีความมั่นใจมากมากกว่า React นะสำหรับในมุมมองของผมนะ เวลาผมวิ่งเร็วๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าตัวเนี้ย มันจะยวบลงไปยวบลงไปนิดนึงเพื่อให้มันแบบ เหมือนโช้คอะเหมือนโช้คโช้คมันนิ่มกว่านะครับ ตัวช่วงล่างตรงนี้มันจะนิ่มกว่าในกลุ่มที่เป็นโฟม React ของ Nike เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโฟม Zoom X จึงเป็นโฟมที่เป็นตัวที่สูงกว่าเสมอนะครับ ส่วนครั้งนี้เขาให้มาแบบเต็มเต็มแผ่นเลย ของ เทอร์โบเนี่ยแต่ก่อนมัน ก็ผสานกันเนาะเป็น 2 ชิ้นระหว่าง React กับ Zoom X แต่ตัวนี้เป็น Zoom X ทั้งหมด การออกแบบเส้นสายอะไรต่างๆ สวยงามดีเราเห็นมาเยอะแล้วนะครับ เป็นภาพหลุดอะไรบ้างต่อมีอะไรนะมาตลอดเลยนะ ก็ อยากจะลองสัมผัสกันดูสักครั้งหนึ่ง ผมก็เฝ้ารอมานานมาก แล้วก็คิดแล้วคิดอีกเรื่องไซส์นะครับ จนตัดสินใจว่าแน่นอนว่ามันจะต้องลดไซส์ก็เลยสั่งนะครับ ก็อาจจะล่าช้านิดนึงนะ review ช้ากว่าคนอื่นเขาเยอะเลย ส่วนพื้นด้านล่างนะครับ เป็นคลื่น traction ตรงนี้ เป็นคลื่นเลยนะ วัสดุเหมือนกันกับตัว Alphafly นั่นแหละเหมือนอย่างที่พูดเรื่องของความทนทานไป ก็ไม่ทนเท่าไหร่ หลังจากผ่านไปประมาณ 5 กิโลเมตร ก็เริ่มไฟแล้ว ตรงปลายตรงนี้นะครับ วัสดุตัวยางตัวนี้ก็คล้ายกันกับตัวของ Alphafly นั่นแหละ น่าจะเดียวกันเลยนะ ก็ เท่าที่จินตนาการเอาไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนโฟม Zoom X สีขาวๆตรงนี้มันก็เลอะง่าย ไปที่สนามส้มก็เลอะนะครับ ตัวพื้นแน่นอนว่า ไม่น่าจะทนมากเหมือนเดิม ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าใช้ไปเรื่อยๆ ตัวปลายตรงนี้ มันหมดไปเรื่อยๆ ก็คงจะต้องปะ
อันนี้ก็พูดกันตามตรงนะครับ ส่วน upper ไม่มีปัญหา ด้านความทนทาน ส่วนการเข้ากาวแล้วก็การขึ้นรูปโครงสร้างอะไรต่างๆของรองเท้า ก็ดีนะฮะ เป็น อะไรที่ดูแข็งแรงดี ผมวิ่งไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ พังง่ายหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ หมายถึงว่าตัวด้านบน upper ทั้งหมด ส้นเท้าก็แข็งแรงดี เป็นโครงสร้างที่แข็งแรงนะครับ ด้านบนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเลย สำหรับ ตัวของสีนี้ก็อาจจะเลอะง่ายนิดหน่อย แต่ว่าความแข็งแรงของวัสดุดีนะครับ ZoomX แน่นอนว่าเป็นโฟมที่ไม่ได้ มีความทนทานมากนะครับ แต่ว่าเป็นโฟมที่เบาแล้วก็เด้งดีมากๆสำหรับ ZoomX นี้ก็นุ่มสบาย แต่ถ้าเกิดมีการไปฉลับหรือว่าไปโดนอะไรคมๆ ขอบพื้นคมๆ หรือว่า พื้นหรืออะไรที่มันแบบ แข็งๆ เป็นก้อนหินลอยๆ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็คือไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ ตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ยคือเป็น ZoomX หมดเลย เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ทนเท่าไหร่ ไม่เซอร์ไพรส์เลยสำหรับความไม่ทนทานตรงยางตัวนี้ ผมวิ่งไปสักหน่อยเดี๋ยวมันก็จะทะลุแล้ว ตรงเนี้ย เดี๋ยวก็จะมา review อีกทีหนึ่งตอน100โลนะ สัก100โลแต่นานหน่อยเพราะว่ารองเท้ามันไม่ได้ไว้สำหรับการวิ่งเยอะๆ มันก็นานๆเอาไปใช้ทีนะครับ แต่เดี๋ยวสักผ่านไปสัก100โลเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งสำหรับตัวของพื้นตรงนี้นะครับ แต่เรื่องของ design ผมว่ารูปคลื่นตัวนี้มันเป็นการออกแบบที่ทำให้เวลาเราไปลงถนน ตอนแรกผมไปวิ่งที่ลู่ยางสังเคราะห์เนี่ยมันจะเป็นยางส้มอ่ะ มันก็ตะกุยประมาณนึงนะ มันก็เหมือนกับแบบ มันไม่ค่อยจับอ่ะ พอเป็นถนนลาดยางปุ๊บ ก็คือเกาะดีเลย ไอการออกแบบของเขาเนี่ยนะมันทำให้เหมือนกับการยึดเกาะตรงถนนน่ะ ดีมากๆเลยนะครับ แบบหนึบเลย ก็นึกถึงรองเท้าแบบถ้าเกิดที่เคยลองในกลุ่มเดียวกันที่เราจะพูดว่าเทียบกันได้จริงๆ มันก็น่าจะเป็นทาคุมิเซน8นะครับ ก็คล้ายกันนะ การลงเท้า การวิ่ง การอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็การยึดเกาะถือว่าสูสีมากๆนะครับสำหรับรองเท้า เวลาเราจะเทียบรองเท้าอะไรมันก็เลยจะต้องเทียบในกลุ่มเดียวกัน Nike ZoomX Streakfly จะเป็นคู่แข่งกับรองเท้าในกลุ่ม Racing ในระยะทางสั้นๆอย่าง 1 กิโลเมตรขึ้นไปจนถึงประมาณ 10 กิโลเมตรนะครับ ภาพรวมของการออกแบบ จากวัสดุ ที่เลือกสรรมาอย่างดีนะครับ จาก การออกแบบการทดลองกันมาอย่างยาวนานนะฮะ เพราะว่ารุ่น Streakfly เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ ห่างมากจากรุ่นก่อนหน้านี้หลายปี นะครับ กว่าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็อย่างที่เล่าให้ฟังตรงช่วง performance ก็คือเป็นอีกแท่งหนึ่งเลยนะครับ เป็นอีก pillar หนึ่ง เพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้า หน้าเดิมๆอย่าง ของ Streakfly กลุ่มเก่าก็จะ ใช้แล้วก็จะชอบเลยนะครับส่วนตัวผมเองผมชอบนะผมชอบเลยสำหรับการออกไปวิ่งในลักษณะที่แบบลงคอร์ดถนนเร็วๆแบบเมื่อกี้ไปหวด pace 2 pace 2เลย pace 2 pace 3อย่างเงี้ยที่ถนนนะครับมั่นใจมากๆแล้วก็รอบขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับแบบรอบขานี่เร็วแตกต่างกันมาก โอ้สุดยอดเลยนะครับสำหรับรองเท้าที่มันเป็นอะไรที่ออกแบบมาเพื่อที่จะ ให้รอบขาสูงๆก้าวยาวๆได้อย่างมั่นใจเพราะฉะนั้นมันเป็นรองเท้าที่ทำความเร็วในระยะสั้นๆได้ดีจริงๆอยู่ที่ว่าคุณจะทน ในรอบขาเร็วๆในระยะก้าวไกลๆแบบนั้นได้มากแค่ไหนนั้นมันเป็นเรื่องของร่างกายเราแล้วแต่การเข้าถึงความเร็วมันง่ายมากๆสำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับถามว่าถ้าเกิดว่าคุณแบกไม่ไหวเองหรือว่าวิ่งไปเร็วมากๆแล้วได้แค่100 เมตร200 เมตร300 เมตรอันนั้นมันก็อยู่ที่เรื่องของความพยายามเรื่องของการฝึกฝนเรื่องของความแข็งแรงนะครับสำหรับรองเท้ามันก็จะต้อง นำไปใช้ให้ถูกวิธีจากการออกแบบไปสู่เรื่องของความสามารถเรื่องของ performance อะไรต่างๆของรองเท้าแล้วก็ของตัวเราเองนะครับให้มันประสานกันให้มันเหมาะสม
เหมาะกว่าจริงๆก็คือถนนนะครับ คือที่สนามส้มอ่ะมันผมว่ามันหนืดๆอ่ะ แล้วก็มันตะกุยตะกุยด้วย ตัว traction ของ ตัวพื้นเนี่ยสีดำๆเนี่ยมันจะเกาะไม่ค่อยดีเท่าถนนพอมาถนนปุ๊บมันคือมันหนึบเลย คือมันหนึบกับตัวถนนแบบนี้ลาดยางแบบนี้ด้วยนะครับมันก็เลยเหมือนกับส่งไปได้เยอะกว่าแล้วก็ การยึดเกาะที่เยอะกว่ามันก็สำคัญกว่าด้วยจริงๆนะครับก็ลองดูหลายๆแบบนะก่อนเป็น first run นะครับ
สุดท้ายนะครับก็คือ แล้วนักวิ่งทั่วๆไปอ่ะ นักวิ่งทั่วๆไปนะครับอยากจะซื้อมาใส่จะได้ไหมแบบเราไม่ได้ขาแรงอ่ะเราก็วิ่งสบายๆชิวๆอันนี้ผมแนะนำนะว่า1ถ้าเราจะซื้อเพราะว่ามันสวยเราซื้อมาใส่แล้วเรารู้สึกว่าใส่ไปวิ่งสบายๆแล้วก็ใส่เที่ยวได้ใส่อะไรได้อันนั้นน่ะมันดีอยู่แล้วแหละเพราะรองเท้าในกลุ่มของ Nike ในกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มแข่งขันเนี่ยมันใส่เที่ยวไม่ค่อยได้นะครับจะมีคู่นี้แหละที่ใส่เที่ยวได้แล้วก็สวยแล้วก็เบาดีนะครับก็ดูดีแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีออกมาอีกหลายๆสีเลยนะส่วนเอาไปวิ่งนะครับ easy เอาไปวิ่งสบายๆมันได้อยู่แล้วเพราะมันนุ่มเบาสบายได้อยู่แล้วแต่ว่าความทนทานอะไรก็ต้องรับได้นะ <laughs> ว่ามันจะไม่ได้ทนอะไรมากแล้วก็รองเท้ามันไม่ใช่เป็นรองเท้าที่จะไปเก็บยาวหรือว่าจะไปวิ่งสบายๆทีละหลายๆกิโลคือรองเท้ามันเป็นรองเท้าแข่งขันระยะสั้นเพราะฉะนั้นเราใช้เฉพาะงานส่วนใหญ่นะครับก็คือใช้ในการวิ่งเร็วในการลงคอร์ดเร็วๆในถนนอะไรอย่างเงี้ยจะเหมาะสมกว่านะครับประโยชน์ที่จะได้รับจากรองเท้าคู่นี้ในการออกไปวิ่งเร็วๆนะในถนนหรืออะไรก็คือเราจะได้ความเร็วที่เร็วขึ้นเราจะเข้าถึงความเร็วได้ง่ายขึ้น ความเร็วที่สูงกว่าคู่อื่นๆทั้งหมด ของ Nike นะที่เรามีอยู่ คู่นี้จะทำความเร็วได้ง่ายกว่ามาก แล้วก็ความเร็วนั้นอะที่เราเข้าไปถึงกล้ามเนื้อของเราเส้นเอ็นกระดูกของเราก็จะแข็งแรงขึ้นไปด้วยจากการเข้าถึงความเร็วนั้นๆนะครับนี่ก็คือประโยชน์ที่จะได้รับเพราะนั้นรองเท้าคู่นี้จึงเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆนะครับ ตอนนี้มีขายอยู่ที่ nike.com นะ2สีนะครับ สีนี้กับอีกสีหนึ่งที่ออกสีดำๆนะครับ แล้วก็ ราคาอยู่ที่ 6,000 บาท ที่ ช็อป Nike ที่สยามก็เข้าแล้วนะครับ ลองไปลองดูกันได้ ลองไปส่องๆดูกันได้ หรือจะสั่งมาลองกันได้ก็ได้นะครับผม แนะนำสำหรับนักวิ่งแข่งขันลดไซส์ครึ่งไซส์แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนวิ่งสบายๆ อยากจะวิ่งยาวๆนะครับ ก็ใส่ตรงไซส์ตามธรรมดาก็ได้ มันก็จะสบายกว่าในระยะยาวนะครับ ประมาณนี้สำหรับรองเท้าคู่นี้ในวันนี้นะครับ อาจจะยาวหน่อยนึงนะ แต่ก็ดูกันไปเพลินๆนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ